คนเป็นแม่ต้องดูแลคนอื่น แล้วทำไมจะดูแลตัวเองบ้างไม่ได้ รู้จัก Pilates ครั้งแรกน่าจะ 7 ปีที่แล้วนะคะ เราก็ชอบเลยค่ะ เพราะว่าเล่นแล้วเนี่ยไม่เหนื่อยมากแต่ได้เยอะค่ะ
ครั้งแรกที่หนูมาเล่นเนี่ยก็คือตามคุณแม่มาเล่นค่ะ ปกติแล้วหนูจะเป็นคนที่แบบตัวตึงนิดหน่อย ช่วงแรกๆก็เลยจะค่อนข้างยาก แต่ว่าพอเล่นไปสักพักร่างกายเราเริ่มปรับตัวได้เนี่ยก็รู้สึกว่าสนุกมากเลยค่ะ
เปลี่ยนชัดสุดน่าจะเป็นรูปร่างนะคะ
รู้สึกว่ารูปร่างดีขึ้น มีกล้ามเนื้อชัดขึ้นค่ะ แฟตลดลงด้วย
เทียบกับพี่น้องเราที่ห่างกันปี 2 ปี หุ่นเรายังกระชับไม่มีหน้าท้องเหมือนหยุดเวลาได้เลย ส่วนใหญ่เข้าคลาสด้วยกันค่ะ จองคู่กันมาตลอดเลย
คนในคลาสเนี่ยชอบมาทักเป็นประจำเลยค่ะว่าหนูมาออกกำลังกายกับพี่สาวหรือว่าคุณแม่กันแน่
เราเป็นคุณแม่ดูแลครอบครัวแล้ว อย่าลืมดูแลตัวเอง เริ่มต้นเปลี่ยนตัวเองง่ายๆที่ Absolute กันนะคะ
Absolute 20 years Power of Change.